เครื่อง หนึ่งพัน นะคะ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เป็นตัว S Plus นะคุณผู้ชมนะ เทอร์โบเล็ก เร็ว แล้วก็แรงแน่นอนคุณผู้ชมจ๋านะ คุณผู้ชมจ๋าไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าพื้นมันจะนั่งได้สบายแบบนี้นะ นั่งสบายมากๆคุณผู้ชมไม่อยากลุกแล้วนะ <laughs> ยางคันนี้นะเป็นปีอะไรนะ ยี่สิบห้า คุณผู้ชม ยางใหม่นะ ไม่ต้องไปเปลี่ยน ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนเพิ่มเติมนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมาพร้อมกับรถนะ ประหยัดสวยดีเท่หล่อเฟี้ยวคันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมจ๋านะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ หนึ่งจุดศูนย์ S Plus ประหยัดจริงนะคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นนะ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ก่อนไปชมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับปุ้ยด้วยนะคะอ่าตัวนี้นะคะเป็นตัวโฉมใหม่แล้วสังเกตตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มาพร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์นะโฉบเฉี่ยวเหมือนกัน เราสามารถนะใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะใครอยากได้ชุดแต่งเพิ่มเติมทักมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะนะมาดูในส่วนของตัวยางกันนิดหนึ่งนะ ยางคันนี้นะเป็นปีอะไรนะ ยี่สิบห้า คุณผู้ชม ยางใหม่นะไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนเพิ่มเติมนะ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ ขอบแม็ก สิบห้า นิ้วคุณผู้ชมจ๋านะ อันนี้เป็นแม็กเดิมๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้แม็กแต่งนะคะ อยากแต่งหล่อกว่านี้นะ คุณผู้ชมก็สามารถแต่งเพิ่มได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมจ๋า มาถึงในส่วนของประตูบ้าง เราสามารถนะคะเปิดปิดล็อกนะคะ จากปุ่มตรงนี้เล็กๆแบบนี้เนาะ หรือจากรีโมทเช่นเดียวกันนะ นี่เลย นี่เพียงแค่นี้นะคะ ประตูก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าข้อสำคัญนะคะ ตรงกุญแจเนี่ยต้องอยู่ไม่ห่างนะคะ จากตัวรถ ถ้าจะเปิดก็ อีกรอบนึงเท่านั้นเองนะ ไฟตัวนี้สวยมากนะคะ ลักษณะของการโค้งมนนะคะโฉบเฉี่ยวได้รถคุณผู้ชมจริงๆเลยนะคะ เป็นตัว City Hatchback นะ ที่สามารถนะเปิดประตูด้านหลังได้นะ สามารถจุคนจุของได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะ ด้านหลังนะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมีเซ็นเซอร์นะคะ เตือนจอดให้สองจุดนะทำให้การถอยรถของคุณผู้ชมนะ เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะอ่าเป็นตัวเทอร์โบค่ะ เครื่อง หนึ่งพัน นะคะ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เป็นตัว S Plus นะคุณผู้ชมนะ เทอร์โบเล็กเร็ว แล้วก็แรงแน่นอนคุณผู้ชมจ๋านะ ด้านหลังนะคะ นี่เลยคุณผู้ชมจ๋าให้ดูก่อนนิดนึงตัวนี้โช้คแท้เดิมเลยนะ และดูหัวน็อตนะคะ ตรงฝาท้ายคุณผู้ชมจ๋าไม่มีขยับเลยเห็นไหมบอกได้เลยค่ะสภาพสวยจริงๆนะ และเบาะแถวหลังเนี่ยยังสามารถปรับพับได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้พับได้ สี่สิบ หกสิบ เนาะ อุปกรณ์นะคะ ถอดล้อมีเรียบร้อยเลยนะคะ มียางอะไหล่มาด้วยคุณผู้ชมจ๋า มียางอะไหล่มาด้วยรุ่นนี้มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยเลยนะ พร้อมกันนั้นนะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้คุณผู้ชม หนึ่ง ปีเต็ม ใครสนใจรีบทักเข้ามานะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่การเลือกซื้อรถต้องควรดูนะคือเม็ดอาร์ตนั่นเองนะ อันนี้ให้ ดูสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมจ๋า เม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานเลยค่ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยค่ะ เรียงตัวสวยงามคุณผู้ชมจ๋านะ และตรงนี้โครงสร้างเดิมนะสังเกตนะ ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมโครงสร้างเหล็กตรงนี้นะ ไม่มีนะคะ ผิดรูปหรือบิดเบี้ยวแน่นอนคุณผู้ชมจ๋า อันนี้เลยเป็นไง โครงสร้างเดิมค่ะ อันนี้ให้ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เรามีตรวจโครงสร้างนะคะของรถนะคะประมาณเกือบร้อยจุดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ซื้อจากเรามั่นใจได้เลยค่ะ เรามีรายงานการตรวจสภาพรถให้คุณผู้ชมแน่นอนนะ มั่นใจได้เลยนะ ดูในส่วนของซอกนะ ตรงซอกประตูเนี่ยน็อตนะคะ น็อตสวยน็อตเดิมไม่มีขยับเลยคุณผู้ชมสวยกริบเลยคุณผู้ชมจ๋านะ และดูด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะคะแผ่นเพจนะเป็นของ Honda City ตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์ S พัจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงในส่วนของประตูนะคะนะตรงนี้เลขคัสซีตัวถังนะคะแล้วก็เป็นเลขเครื่องยนต์นะคะต้องตรงกันกับสำเนารายการจดทะเบียนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเช็คได้ก่อนซื้อได้เลยนะคะจะได้ไม่โดนหลอกอ่าสำหรับอันนี้คุณผู้ชมจ๋าเราเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยค่ะตอนนี้นะคะปุ้ยอยู่กับนะสุดสวยสุดหล่อคันนี้เลยค่ะกับ Honda City นะ หนึ่งจุดศูนย์ S Plus ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะคุณผู้ชมจ๋านะพวงมาลัยก็เบาค่ะจับถนัดมือมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมจ๋านะและตรงนี้นะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะมาถึงในส่วนของคอนโซลนะคอนโซลสวยมากเลยนะและตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจ๋านะตรงนี้จะตกแต่งด้วยนะคะ Piano Black นะคะตรงนี้จะเป็นสีดำคุณผู้ชมจ๋าตัดได้อย่างลงตัวมากๆเลยเครื่องเสียงถามว่าตรงนี้ใช้อะไรได้บ้างนะตรงนี้รองรับในส่วนของมีบลูทูธใต้คอนโซลด้านล่างเนี่ยจะมีช่องใส่ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะและตรงนี้มันจะเป็นปุ่ม power outlet นะเราสามารถใช้อุปกรณ์พ่วงต่อนะคะเพื่อที่จะติดตั้งกล้องบันทึกเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากได้นะคะกล้องบันทึกด้านหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะอย่าลืมแจ้งนะคะว่ามาจากคลิปของปุ้ยได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวแถมให้ขอบอกมีจำนวนจำกัดต้องรีบนิดนึงนะอ่ะมาดูกันต่อกับคุณผู้ชมจ๋านะคะตัวนี้นะเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายมากอยู่แล้วคุณผู้ชมนะมีโหมด Econ ที่ทำให้รู้สึกว่าการเดินของเครื่องประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะประหยัดน้ำมันนะคุณผู้ชมประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยอ่าตัวเบาะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเบาะที่เป็นเบาะผ้าจริงๆเบาะผ้าก็ดีนะเพราะมันระบายความร้อนได้ดีนะเวลาเรานั่งใช่ปะเราก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มนะคือมันนุ่มมันไม่แข็งนะคุณผู้ชมนะระบบการถลายนะคะมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ฝนตกถนนลื่นนะคะตัวนี้จะเป็นป้องกันนะคะระบบการการถลายนั่นเองคุณผู้ชมจ๋าไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าพื้นมันจะนั่งได้สบายแบบนี้นะเห็นไหมมันกว้างไหมปุ้ยยังปุ้ยลงลงไปนั่งได้แล้วคุณผู้ชมจ๋านะข้อดีนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีผู้โดยสารที่เป็นเด็กนะสามารถที่จะนั่งตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมจ๋านะนั่งสบายมากๆคุณผู้ชมไม่อยากลุกแล้วนะตรงนี้นะคะมีที่ใส่นะคะขาคาร์ซีทของเด็กเช่นเดียวกันนะติดตั้งคาร์ซีทได้นะเพราะฉะนั้นต้องจัดแล้วค่ะและทั้งหมดออปชั่นแบบนี้นะรวมถึงรถคันนี้นะ Honda City นะ หนึ่งจุดศูนย์ S Plus ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคันนี้นะคะปุ้ยเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมจ๋าผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะอยากผ่อนต่ำกว่านี้คุณผู้ชมจ๋าดาวให้ปุ้ยนิดนึงคุณผู้ชมจ๋าและเรานะยังมีบริการนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินมาทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้คุณผู้ชมหนึ่งปีเต็มนะคะพร้อมกับประกันเกียร์เครื่องยนต์นะสูงสุดนะคะถึงสองปีเต็มกันเลยทีเดียวสนใจนะคะโปรโมชั่นของทางพวกเรานะคะทักมาได้ที่ด้านล่างนะคะ แอส ไซ นะคะ วาย ที Regent ได้เลยนะคะหรือกดเข้าไปที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ได้เลยค่ะแล้วพบกันเจอกันที่ Regent นะคะ